สวัสดีค่ะ ทักทายเพื่อนๆ ด้อมส้มทุกคนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเมื่อวานลุคเช็คอิน in นิวยอร์กของพ่อส้มนะคะ แฟนคลับ FC หลายคนก็ว้าวุ่นไปกับแคปชั่นนะคะ Big Apple ที่แปลว่ามหานครนิวยอร์กแต่พ่อก็เลือกที่จะใช้ไอคอนลูกแอปเปิลแทนนะคะทำเอาแฟนทำเอาแฟนคลับ FC ว้าวุ่นกันเลยทีเดียวนะคะ เมื่อวานเนี่ยโดนพ่อปั่นสเละกันเลยใช่ไหม สงสัยจะ สงสัยเพื่อนๆต้องแบบว่าทานแอปเปิลปั่นนะคะ เพราะว่าเจอพ่อส้มปั่น สิ้นสุดแล้วนะคะสำหรับงานของ Time หนึ่งร้อย Next นะคะสำหรับ พ่อส้มของพวกเรานะคะ ก็เดินทาง ไปร่วมงานกาล่า พ่อก็โพสต์ลงใน ไอ จี เอ่อของทาง พิธา .ig นะคะ ไม่ได้ลงที่โพสต์ ไอ จี ส่วนตัวแต่ว่ามาลงโพสต์ของ ของ Official ของพ่อนะคะ ซึ่งพ่อส้มก็ลงโพสต์แล้วก็เขียนแคปชั่นว่าจบลงแล้วกับงาน Time Next หนึ่งร้อย ปีนะคะร้อยปี และได้มีโอกาสคุยกับคนที่น่าสนใจตั้งแต่ ซี อี โอ Salesforce Novo Nordisk นะคะ แต่ว่าแอดสะดุดตาคนนี้ค่ะทุกคน มายาลูกสาวของอีธานนะคะ คนที่ เล่น หนังเรื่อง Before Sunrise ที่แอดเคยแชร์กับเพื่อนๆว่า พ่อส้มอ่ะเขาบอกว่าหากพ่อจะตกหลุมรักอีกครั้ง มันก็จะแบบออกสไตล์สไตล์ Before Sunrise ใช่ไหมคะทุกคน แล้วแอดก็เคยมาแชร์แล้วว่าแอดมีโมเมนต์ ตกหลุมรักแบบ Before Sunrise ของแท้ก็เคยเอามาแชร์กับเพื่อนๆแล้วเนาะ ถ้าใครไม่เคยฟังไปย้อนฟังนะคะ แอดเคยเมาส์ให้ฟังละ ก็ต้องบอกว่า โอ้โห พ่อไม่ว่าลุคไหนพ่อก็ผ่านนะคะ ลูกด้อมก็แบบกรี๊ดกราด อวยกันเข้าไปค่ะทุกคน อวย อวยให้คนเขาหมั่นไส้เล่น เมื่อวานนะคะก็คือพ่อก็ช่วงที่เดินทางไปก็มี งูด้อมส้มฝั่งนิวยอร์กเนี่ยมาต้อนรับแล้วก็มีไลฟ์ทาง TikTok นะคะของคุณ อาร์ อาโซเหรอ อะตัว R แล้วก็ตัว S ตัว O R R S O ว้ย ทุกคนฟังแอดพูดภาษาเยอรมันพอจะไปอ่านภาษาอังกฤษทีบางที มันออกเสียงไม่เหมือนกันก็กลัวจะอ่านผิดนะขอเรียกว่าคุณ R แล้วกันนะคะ คุณ R ก็ไลฟ์ TikTok มีเพื่อนๆเอามาแชร์เยอะแอดก็หยิบจับคลิปบางส่วนมาแชร์ในคลิปนี้ด้วยนะคะทุกคนแล้วก็สำหรับเมื่อวานเนี้ยพอพ่อเดินทางไปนะคะพ่อก็เจอสัมภาษณ์นะทุกคน พ่อของเราก็นะคะรับตำแหน่งผู้นำสร้างความเปลี่ยนแปลงและผู้ทรงอิทธิพลแห่งอนาคตนะคะ Time one hundred Next นั่นเองพ่อก็เจอถามคำถามไปนะทุกคนก็คือเขาก็ถามพ่อมีสองคำถามคำถามคำถามที่สองนี่ฮามากเลยนะคะทุกคนแต่คำถามแรกนี่ก็โอเคคำถามแรกเขาก็ถามพ่อประมาณว่าอะไรคือสิ่งสำคัญของการเป็นอินฟลูโอ้พ่อเป็นอินฟลูเลยนะคะทุกคนไปฟังคำตอบของพ่อนะคะพ่อก็จะตอบประมาณว่า
Politics, you could either coerce for people to do something that you want.
เดี๋ยวนะคะ
Coming from politics, you could either coerce for people to do something that you want, or you could cooperate to get something that we want together. And that's really what's going on in Thailand, where polit- political politics is about struggle between uh, elected officers and appointed officers. And then you got to be able to influence people to think if you want to be a fully democratic.
ก็คร่าวๆนะทุกคนก็คือพ่อก็ตอบประมาณว่ามันก็คือเป็นความสามารถนะคะที่จะต้องแบบว่าให้ผู้คนที่มีความต้องการคล้ายๆกันนะมาร่วมมือกันโดยเฉพาะความต้องการทางการเมืองเพราะว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีการต่อสู้กันระหว่างฝ่ายที่ถูกแต่งตั้งมากับอีกฝ่ายหนึ่งที่ประชาชนเลือกตั้งมานี่แหละเพราะนั้นพ่อก็จะเป็นอินฟลูพ่อก็บอกว่าพ่อก็จะต้องใช้ความสามารถของพ่อเนี่ยรวบรวมขอความร่วมมือกับคนที่เห็นเหมือนกันนะคะมาช่วยกันเปลี่ยนแปลงประเทศเรามาช่วยกันทำให้ประเทศไทยนะคะเป็นประชาธิปไตยแบบเต็มใบโดยผ่านการเลือกตั้งนะคะที่มีประสิทธิภาพอันนี้แอดแปลในลักษณะของความเข้าใจของแอดนะคะอาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะๆแต่ก็คือคร่าวๆประมาณนี้สำหรับเพื่อนๆคนที่แปลเก่งๆนะคะมาช่วยแปลหน่อยนะหลังจากนั้น จะบอกว่าฮาสุดก็คือนี่แหละค่ะอยู่ดีๆนะคะช็อต feel มากจากคำถามแรกนะคะค่อนข้างจะเป็นทางการนะซีเรียสนะมาเจอคำถามที่สองอะไรยังไงพ่อเจอถามว่าคุณเชื่อเรื่องผีไหมไปฟังค่ะทุกคนพ่อตอบยังไง
Um, not really. Coming from Thailand is a bit strange, but I, I,
เดี๋ยวนะคะ
um, not really. Coming from Thailand is a bit strange, but I, I have never seen one or I've never felt one, so.
พ่อฮามากพ่อบอกว่าแบบ เออนะ ก็ไม่ค่อยจะเชื่อเท่าไหร่นะ เพราะว่า <laughs> ไม่เคยเห็น มันก็ค่อนข้าง strange นะ เพราะว่าคนไทยนี่เชื่อเรื่องผี แอดก็เชื่อนะ ชอบมากรายการ The Ghost เนี่ย ฟังทุกวัน อืม ทุกคนมา เดี๋ยวเรามาแบบดูก่อนว่า ในงานเนี่ย คุณอาเขาไลฟ์ให้ดูนะคะ ใน TikTok เนี่ยมีอะไรบ้าง เผื่อเราจะแบบพากันแบบ recap นี่นู่นนั่นนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมแอดเลยดีกว่าเนาะทุกคน นี่หน้ามันมาก มาค่ะ อืม นี่ก็เป็นบรรยากาศเนาะก่อนเข้างาน อุ้ยอิจฉาชาวด้อมนะคะ ชาวด้อมแบบมารอถ่ายรูปกับพ่อเยอะมาก มีเพื่อนๆถามแอดมาว่า ทำไมแอดไม่เอาคลิปที่ถ่ายกับพ่อส้ม
ป้าแกมามารอตั้งแต่เที่ยง
เอ้ย ถ่ายพ่อส้มที่เมืองไทยที่บอกว่าแอดไปเจอพ่อมาลงให้ดู แอดเคยลงแล้วนะคะ เดี๋ยวลงคร่าวๆให้ดูแล้วกัน อืม คุณป้าคนนี้บอกมารอตั้งแต่บ่ายสองอ่ะ เห็นคุณอาบอกนะคะ ดีใจจังเลยค่ะ ตัวจริงพ่อเขามีออร่าจริงทุกคน คือแบบ ตัวจริงของพ่อหล่อกว่าในคลิปหล่อกว่าในทีวีนะ ตัวจริงเขามีความเขามีออร่ามากกว่า มากกว่าที่เห็นด้วยซ้ำ อ่ะ อ่ะ
From Thailand. Oh, he's a, what is he, a uh, the leadership was from uh, Thailand. The Democracy Party from from Thailand.
มาจากต๊อกต๊อกนะคะของคุณอาร์
Yeah, no, no, so he is a policy,
อาโซเหรอ อ่านว่าไง
so politician, politician from Thailand.
ถ้าภาษาเยอรมันก็ จะออกว่าเอสโซ
Uh, from Thailand.
เอสโซ ภาษาอังกฤษก็น่าจะ อาโซ ใช่ไหมคะ อาโซ มันมีจังหวะนี้นะคะ ที่คุณอาโซอธิบาย เพราะว่ามันมีเหมือนคนมาถามว่า เอ้า คนนี้เขาเป็นใคร เขาเป็นดาราเหรอ คุณอาก็บอกว่า ไม่ใช่ คนนี้เขาเป็นนักการเมือง
Uh,
เขาเป็นนักการเมือง เอ่อ ฝ่ายประชาธิปไตยของเมืองไทย โอ้ถ้าทุกคนไปดูคลิป เอ่อ ล่าสุดนะคะของวัวเหรอ วัวไทยแลนด์นะคะ ที่ลงคลิปอะ ที่มีน้องๆแบบจากมหาวิทยาลัยอะค่ะ มาแบบมาให้กำลังใจคุณทิมด้วย พ่อต้องเข้างานได้แล้วนะเนี่ย <laughs> เหมือน security คนดูแลงานเริ่มจะมาบอกพ่อว่าถ่ายรูปนานแล้วนะ เข้างานได้แล้ว <laughs>
โอ้จริงป่ะ เนี่ยปีที่แล้วยังเรียนอยู่ที่นี่อยู่เลยนะ
โอ้น้องคนนี้อยู่รู้สึกน้องจะให้สัมภาษณ์กับวัวไทยแลนด์นะคะ น้องเป็นนักศึกษา
The Pita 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 Limjaroenrat from Thailand.
จาก มหาวิทยาลัยโคลัมเบียไหม
Just
ไม่แน่ใจ
uh, the leadership from uh, Thailand. The Democracy Party from from Thailand.
Oh, but what is he? He's like a, a big actor?
Yeah, no, no, so he is a policy, so politician,
ถ้าตามประวัติพ่อนะคะพ่อเคย มาเรียนที่สวิตเซอร์
politician from Thailand.
แลนด์นะคะเกี่ยวกับ
Uh, from Thailand.
Oh, thanks.
น่าจะเรียนเกี่ยวกับการเงินไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีเหมือนพ่อจะมาเรียนที่มหาวิทยาลัยอ่าที่ซังกาเลนถ้าจำไม่ผิดนะคะที่สวิตเซอร์แลนด์อืมพ่อเคยพ่อเคยมาเรียนมา take course อือหือแค่ดูก็อิจฉาแล้วค่ะทุกคนดูแค่นี้ก็มีความสุขแล้วพ่อส้มเป็นที่ยอมรับระดับโลกจริงๆขนาดคุณแฟนของแอดนะคะคือสามีของแอดเนี่ยทำงานด้านการเงินนะคะทำงานธนาคารอ่ะนี่ค่ะพ่อให้สัมภาษณ์
Appreciate that.
What's going on? What's your name, man? How you doing?
My name is Pita. I'm the
What do you do?
former Prime Ministerial candidate for Thailand.
Oh, wow.
Uh, it's a, a long way from home. Uh, New York has been good to me. So
Wow, congratulations, man.
thank you so much.
My name's Sincere Shabazz. I'm a born and raised in New York.
Right, right.
So what you doing now for the people that's that need you more than ever?
Yeah, I'm trying my best to do a couple of things.
Like what?
Uh, demonopolizing, decentralizing, and demilitarizing. Make sure that Thailand is fully democratic. And that's what I'm trying to do.
What about the people in this country that probably escaped from Thailand to come here?
Mm-hmm.
What do you say to them
Mm-hmm.
that would like to go back to their hometown
Mm-hmm.
with their families? What are you doing about that?
Uh, don't forget us. I think they'll be part of the in- integration
Right,
that allows uh, the country to move forward. In the past election, it was one of the most active election ever from overseas Thai from all around the country, especially in Chicago, L A,
right,
uh, D C, New York, as well as Australia, New Zealand, and other places. So hopefully we can uh, work together and have a mutual benefit both for Americans
right, right. Uh-huh.
and Thai.
I, well, this is the last thing I want to say. And everybody knows through experience, a lot of politicians say a lot of things. But what action are you really taking to show that your your talk is, is bigger than what you're...
Three,
Okay, guys, you gotta unblock the sidewalk for me. You gotta unblock the sidewalk, guys.
three things. Uh, first, I have to speak on behalf of the people.
Excuse me.
Right,
Second, I have to pass progressive laws.
right.
And third, I have to be a check and balance of the current government.
All right, well, thank you, man.
Thank you so much.
โอ้โห ภาษาอังกฤษเมื่อกี้แปลกันเอานะคะแอดแปลไม่เก่งแต่แอดก็พอเข้าใจอยู่แต่ว่าไม่อยากอะไม่อยากจะแปลให้เพื่อนๆฟังประเดี๋ยวจะจะเป็นการแปลผิด โอ๊ยจมูกตันอีกแล้ว <coughs> จะบอกว่า ความที่สามีของแอนนะคะเขาก็ทำงานธนาคารที่สวิตเซอร์แลนด์เนาะ แล้วเขาก็เป็นคนที่สนใจการเมืองมากๆนะสามีแอนนี่เขาจะดูข่าวแล้วข่าวเกี่ยวกับคุณทิมเนี่ยที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะลงประจำเลยนะคะดังมากสามีแอนเขาก็จะอ่านแล้วเขาก็จะอ่านประวัติดูประวัติเขาก็ยังมาชมกับแอนว่าแบบ ตอนที่ช่วงเลือกตั้งเสร็จใหม่ๆนะเขายังบอกว่าแบบเออฉันเสียดายแทนประเทศเธอจังเลยนะว่าแบบ ประเทศเธอควรจะได้นักการเมืองเก่งๆแบบคนคนนี้เข้าลองเข้ามาบริหารดูอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็แอบเสียดายแทนจริงๆทุกคน
Decentralizing, demilitarizing, make sure that Thailand is fully democratic. That's what I'm trying to do.
คิวงานวันนี้ของพ่อคิวพบปะ พี่น้องชาวไทย พ่อไปวัดใช่ไหมคะวันนี้เหมือนจะมีคิวไปวัดไทย สำหรับวันที่ยี่สิบห้า
I think they'll be
อืมมีคิวไปวัดไทย ยี่สิบหก มีคิวบรรยายใช่ไหมคะ ยี่สิบเจ็ด พ่อเทคว่างนะคะยี่สิบเจ็ดว่างค่ะ
Active election ever from overseas
ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมพ่อว่าง
especially in Chicago, L A, uh, D C, New York, as well as Australia, New Zealand, and other places. So hopefully we can uh, work together and have a mutual benefit both for Americans
เมื่อวานแอดเอ่อคุยเรื่องเหมือน subway ที่สวิตเซอร์แลนด์หรือว่าสถานีรถไฟต่างๆ เห็นเพื่อนๆบอกว่าที่นิวยอร์ก สถานีรถไฟหรืออะไรก็จะไม่ค่อยสะอาดมากใช่ไหมแล้วก็มีความอันตรายอยู่ ซึ่งจะต่างจากที่สวิตเซอร์แลนด์นะทุกคน ถ้าเป็นตามสถานีรถไฟไม่ว่าจะเป็น อิตาลีเยอรมันหรือว่าทางฝั่งฝรั่งเศสเนี่ยก็จะก็จะมีพวก homeless เยอะเหมือนกันนะ อันตรายนะคะ แต่ว่า สวิตเซอร์แลนด์ไม่มีทุกคน เพราะสวิตเซอร์แลนด์มันเป็นประเทศที่เล็กมาก แล้วก็ รัฐบาลเขาตำรวจอะไรอ่ะเขาดูแลประชาชนได้แบบ ได้แบบครอบคลุมอ่ะ อ่าขบวนรถไฟของสวิตเซอร์แลนด์ทุกขบวนจะต้องมี security มีตำรวจรถไฟแอดแอดเรียกว่าเรียกว่าตำรวจรถไฟนะคะ มีตำรวจรถไฟอยู่ประจำนะคะ ทุกคนแล้วเขาก็จะเดินตรวจแบบ เดินจากตู้ท้ายไปตู้เนี่ยเธอก็คือแบบสวิตเซอร์แลนด์คือนั่นแหละเหมือนที่แอดว่านั่นแหละคือแบบ เออเป็นประเทศที่มีความปลอดภัยสูงมากกับทั้งประชาชนและก็นักท่องเที่ยวตามสถานีรถไฟไม่มี homeless นะคะ ไม่มี แทบจะไม่มีการฉกชิงวิ่งราวเลยอ่ะอาจจะมีบ้างแบบตามคลับบาร์ที่แบบย่านคนเมาที่เป็นย่านแบบ เอ่อเอ่อ red light อ่ะ ย่านแบบ โคมแดงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะพอมีบ้างย่านที่มีแบบ เอ่อคนเล่นคนติดยาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่โดยปกติสวิตเซอร์แลนด์ก็คือแบบ ค่อนข้างจะแบบปลอดภัยมากๆนะคะ
ใกล้แล้ว
แล้วก็เมื่อวานแอดแชร์อะไรเพื่อนๆไปนะที่มีเพื่อนมาตอบอ่ะ ก็นึกไม่ออก
active มากตอนที่เป็น ไอ้ไอ้ student body ของคนไทยอ่ะน้ำเพชรเขาก็ active อยู่ แล้วก็เป็นคนที่น่ารัก
เห็นพ่อส้มพูดเรื่องการเลือกตั้งเมืองไทยแล้วเอ่อแอดก็อยากจะแชร์นะคะ คือ ตอนนี้ที่สวิสที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ พรรคการเมืองที่สามีแอดเขาแบบว่าเป็นสมาชิกอยู่อย่างเงี้ยสวิตเซอร์แลนด์ก็มีพรรคการเมืองที่แบบ ซ้ายซ้ายสุดขวาสุดเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีตรงกลาง พรรคที่ คุณแฟนแอดแบบสังกัดอยู่นะคะ ก็ตอนนี้นะคะเขากำลังแบบ หาเสียงเลยว่า เขาต้องการจะหยุดประชากรนะคะ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์อยู่ที่ สิบ ล้านคน สวิตเซอร์แลนด์ตอนนี้นะคะ ประชากรเนี่ย ประมาณแบบ แปด ล้านแล้วอ่ะ เขาต้องการจะหยุดที่ สิบ ล้าน เพราะว่าประเทศมันเล็กมาก แล้วปัญหาคือตอนนี้คนสวิตแท้แทบจะไม่มี คนสวิตแท้แบบไม่มีลูกไม่มีหลานไม่มีอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แต่ว่าคนที่เข้ามาคือกลายเป็นแบบ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นคนประเทศรอบนอก
ครับเจอกันพรุ่งนี้ครับ
ยุโรปตะวันออกอย่างเงี้ย ยุโรปกลาง พยายามเข้ามาสวิตเซอร์แลนด์เพื่อมาหางานทำแล้วก็ มาได้ citizen แล้วก็เอาลูกเอาหลานมาอยู่ เอาเมียเอาอะไรมาอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาตอนนี้คือเขาต้องการจะ stop เนี่ยค่ะ เป็นการหาเสียงของพรรคการเมืองเก่าแก่ของสวิตที่ที่มีสมาชิกเยอะมาก ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ปกครองแบบเขาเรียกอะไรบุน Bundes นะคะ มีนายกรัฐมนตรีเจ็ดคนนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นก็จะมีความแตกต่าง จากการปกครอง จากประชาธิปไตยแบบอเมริกาอยู่นิดๆนะคะ เพราะว่านายกตั้งเจ็ดคนแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์นี่แอด พูดได้เต็มปากเลยนะคะ ใครอาจจะไม่ถูกต้องหรือไงก็ไม่รู้แต่ในส่วนตัวมองว่าสวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศที่มีประชาธิปไตยเต็มใบมากๆ เพราะขนาดนายกยังเจ็ดคนน่ะ คืออำนาจเท่ากันน่ะ ทุกคนเวลาที่เขาจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรมีกฎหมายอะไรคือเจ็ดคนนี้จะต้องแบบ จะต้องเสียงข้างมากขึ้นไปอ่ะทุกอย่างถึงจะผ่านได้ นะคะ บ้านเรายังนายกคนเดียวเลย อเมริกาก็นายกคนเดียว president ใช่ไหมสวิตเซอร์แลนด์เจ็ด president นะคะ โอเคทุกคนก็recap พ่อประมาณนี้นะคะ น่ารักมาก มีอะไรมาแชร์แอดก็จะเอามาแชร์เหมือนกันเหมือนเดิมนะคะ บอกไว้ก่อนว่าแอดจะเป็นสายดารานะ ไม่ใช่สายการเมือง เพราะฉะนั้นก็จะ recap พ่อส้มในมุมของแบบที่มัน soft ๆเนาะไม่หนักนะคะทุกคน พ่อก็ หล่อมาก <laughs> ใครบอกว่าพ่อไปเป็นดาราเหอะ ก็ตามใจนะคะ ถ้าพ่อเป็นดาราพ่อก็คงจะดังอ่ะ <laughs> พ่อเป็นดาราที่มีมันสมองแบบว่า เต็มเลย เป็นคนเก่งจริงคนนี้ โอเคเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย